จุดนี้เป็นการขับเคลื่อนนวัตกรรมอาหารในโมเดล บี ซี จีเป็นอย่างไรบ้างคะท่านตรงนี้
ครับ ครับสวทชเนี่ยเป็นเป็นเลขานุการนะครับของ คณะกรรมการนะครับพัฒนาผลักดันเนี่ยนะครับโมเดลเศรษฐกิจแบบ บี ซี จี บี ซี จี เนี่ยเป็นสามคำนะครับ B คือ Bio Economy C คือ Circular Economy และ G คือ Green Economy คือคือระบบเศรษฐกิจที่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นไอไอระบบเศรษฐกิจยุคหน้าเนี่ยมันจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้น Bio Economy คือเราดึงทรัพยากรเอามาใช้อย่างระมัดระวังนะครับมาใช้ประโยชน์จากไอตัวทรัพยากรชีวภาพต่างๆที่เรามีอยู่ Circular คือเอามาหมุนเวียนนะครับส่วน Green เนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันตัวลดไอคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ให้ออกไปสู่อากาศนะครับทำให้ใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น
อืม
ก็เป็นคอนเซปต์ซึ่งดีมากนะครับแล้วก็ตั้งอยู่บนฐานซึ่งประเทศไทยมีความเข้มแข็งนะครับก็กลายเป็นยุทธยุทธศาสตร์ชาติที่ครม.เนี่ยเคาะมาเรียบร้อยแล้ว สวทช.ก็พยายามปรับนะครับเอาตัวงานวิจัยของเราเนี่ยขยับไปให้เข้าสู่โมเดลเศรษฐกิจแบบ บี ซี จี นะครับฉะนั้นคอนเซปต์โดยรวมเนี่ยถ้าดูเฉพาะหมวดอาหารเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเราพยายามจะพัฒนากลุ่มของอาหารดั้งเดิมนะครับให้มันมีประสิทธิภาพนะครับมากขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเล่าในรายละเอียดให้ฟังต่อไปมีกลุ่มอาหารใหม่เป็น
ค่ะ
functional food นะครับ
ค่ะ
พวกนี้เป็นอันที่ตลาดใหญ่มากแต่ของไทยแทบไม่เคยทำเลยเพราะมันต้องอาศัยเทคโนโลยีเราจะทำตรงนี้มากขึ้นนะครับด้วยเทคโนโลยีที่เรามีและกลุ่มสุดท้ายก็คือยกระดับของอาหารท้องถิ่นแล้วก็รวมทั้งพวกสตรีทฟู้ดทั้งหลายนะครับซึ่งจะทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มได้เยอะนะครับเดี๋ยวไปด้านนู้นเล่าต่อครับ
อืม อืม ค่ะ ทางนี้เลยนะคะ
ครับเชิญครับ อ่ะอันแรกจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือในตัวพืชดั้งเดิมซึ่งเราใช้เป็นตัวขับดันเศรษฐกิจนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นยางพาราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะปรับปรุงพันธุ์มันใช้เวลานานมากมันไม้ยืนต้นนะครับ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเราเอาตัวความรู้ด้าน ดี เอ็น เอ ด้านจีโนมเข้ามาเราสามารถเลือกเลือกต้นพันธุ์ที่ดีกว่าได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ ของยางพาราก็คือว่าเวลาได้น้ำยางมาแล้วเนี่ย มันจะต้องพยายาม ทำให้ยางอยู่ในรูปซึ่งซึ่งใช้งานได้ดีและเก็บได้นานซึ่งจะต้องใช้แอมโมเนียมาช่วยแต่เราพยายามจะพัฒนาสารนะครับชื่อว่าบีเทพขึ้นมาสารตัวนี้จะตัด
ค่ะ
แอมโมเนียออกจากวงจรทำให้ไม่เหม็นไม่อันตรายต่อต่อคนซึ่งทำงานเกี่ยวกับยางพาราแต่ยังมีคุณภาพของยางที่ดีมาก
ค่ะ
นอกจากนั้นยังพยายามผลักดันหลายๆ ผลิตภัณฑ์นะครับ อย่างเช่นทำมาเป็นของเล่น หรือแม้แต่ทำเป็นแอสฟัลต์เอาไปผสมลาดถนน
อื
ซึ่งเราลาดไปหลายพันกิโลแล้วครับ
ม ค่ะ
ฮะพวกนี้คุณภาพดีมากนะครับ ก็อันนี้ในเรื่องของยางพาราครับ ก็คือทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ
อืม
ถัดไปมันสำปะหลังครับ
อืม อา ด้านนี้เป็นมันสำปะหลังนะคะ
ครับ มันสำปะหลังเนี่ยมันจะมีปัญหาหลาย ๆ อย่างของมันนะครับ ตั้งแต่ต้นพันธุ์นะครับ ว่าจะมีการติดเชื้อโดยเราไม่รู้แล้วกว่าจะรู้ก็คือโตแล้วมันเป็นการสูญเสีย ฉะนั้นเรามีการคัดต้นพันธุ์ซึ่งปลอดเชื้อ
ค่ะ
รวมทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ อย่างเช่นมันสำปะหลังเนี่ยเอามาทำเป็นแป้ง ซึ่งไม่มีกลูเตน กลูเตนเนี่ยเปอร์เซ็นต์คนแพ้เพิ่มขึ้นทั่วโลกนะฮะ คนไทยก็เช่นกัน
อืม
ฉะนั้นถ้าเรามี flour มันสำปะหลังเนี่ยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้โดยไม่มีกลูเตนก็เอามาแทนแป้งข้าวสาลีได้นะครับ เอามาทำเส้นพาสต้าทำขนมอะไรต่อมีอะไรได้นะครับ
อืม อันนี้ก็คือขนมใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์
ก็ ผลิตภัณฑ์จาก แป้งมันครับฮะซึ่งอันเนี้ยเราก็เข้าไปช่วยปรับปรุงพันธุ์ช่วยอะไรตรงนี้อะไรนะครับ
มันสำปะหลัง อืมค่ะ
ต่อถัดไปอีกครับข้าวข้าวนี่เราทำมานานมากนะครับ
ทางด้านนี้เป็น
แล้วก็ทำจนเกิดเป็นกลุ่มนะครับของของที่นักวิจัยที่พัฒนาข้าวในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ
ค่ะ
มีกลุ่มใหญ่เลยฮะประเทศแถบนี้นะครับ ก็เหมือนกันอีกเราใช้ข้อมูลด้านจีโนมนะครับ เรารู้ ดี เอ็น เอ ของข้าว รู้ว่าตรงไหนควบคุมความหอม ตรงไหนควบคุมความสามารถในการต้านเพลี้ย ต้านแมลง ต้านโรค
ค่ะ อืม
นะครับ ฉะนั้นเราก็สามารถปรับปรุงพันธุ์มันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ต่างๆ ที่เราเข้าไปช่วยปรับปรุง มีตั้งแต่ทนน้ำทนแมลงทน แล้วรุ่นหลังๆเนี่ยมันทนมากกว่าหนึ่งอย่างด้วย
อื
ฉะนั้นก็มีประสิทธิภาพดีขึ้น
ม
แล้วปลายน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะลดพวกของเสียทำมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ อันนี้ก็อยู่ในงานวิจัยของเราทั้งหมดครับ
อืม อืม มีอีกด้านหนึ่งนะคะที่เห็นว่าจะเป็นบูธเกี่ยวกับ เอ่อ นวัตกรรมอาหารเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องของโปรตีน เดี๋ยวจะให้ท่านพาไปดูด้วยนะคะ
ครับ ครับโปรตีนจากพืชเดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะ อีกจุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับนวัตกรรมอาหารคือจุดนี้นะคะ คือการพัฒนาอาหารจากโปรตีนพืช ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ก็อย่างที่ทราบดีนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนห่วงใยเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
การที่เราทานเนื้อสัตว์เนี่ยมันทำให้ใช้ทรัพยากรโลกเยอะมาก ใช้ทั้งน้ำและก่อให้เกิดของเสียเยอะมาก ฉะนั้นก็จะมีแนวโน้มนะครับที่คนจะหันมากินพืชเพิ่มขึ้นนะครับ โดยลดปริมาณเนื้อสัตว์หรือว่าไม่กินเลยนะครับ มีพวกพวกเวแกนพวกอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งซึ่งไม่กินเนื้อสัตว์ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าจะทำยังไงให้โปรตีนจากพืชซึ่งซึ่งเราปลูกได้เยอะเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ มันก็มีเทคโนโลยีหลายๆอย่างนะครับที่สามารถปรับปรุงในตัวรสสัมผัสนะครับทำให้คนกินเนี่ยแยกไม่ออกทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะเรากินพืชหรือกินสัตว์อยู่นะ
อ
นะครับฉะนั้นเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับอย่างเช่นสำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนไปกินพืชมากขึ้น
ืม ค่ะ
หรืออันที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับเฉพาะกลุ่มเลยคือผู้ป่วยนะครับซึ่งมีภาวะการกินลำบากกลืนลำบากเนี่ยเราสามารถที่จะท
ค่ะ
อาหารให้มันมี texture นะครับมีตัวรสสัมผัสมีรูปร่างรูปทรงแล้วก็ลักษณะที่เราสามารถจะกลืนได้ง่ายขึ้นพวกนี้เป็นอาหารเฉพาะกลุ่มซึ่งเราเราสามารถ ใช้เทคโนโลยีของเราเนี่ยทำออกมาได้นะครับรวมทั้งที่เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถไปลดไขมันในผลิตภัณฑ์เช่นไส้กรอกนะครับโดยการใช้สารสกัดต่างๆจากพืชเข้าไปแทนที่โดยคนกินไม่รู้เลย
อืม
ยังนึกว่ากินไส้กรอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ทั้งๆที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากพืชแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มอาหารของเราแล้วก็เทคโนโลยีล่าสุดซึ่งเราพยายามจะผลักดันก็คือเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ
อืม ค่ะ
เป็นการพิมพ์ที่ คือแทนที่ว่าจะใช้การปรุงต่างๆนานาเนี่ยมันสามารถใช้เครื่องปริ้นแล้วก็ออกแบบตั้งแต่ต้นว่าจะปริ้นออกมารูปร่างหน้าตายังไงโดยใส่ส่วนประกอบเข้าไปในเครื่องแล้วมันก็จะปริ้นออกมานะครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เดี๋ยวต้องรอชมเราจะทำตรงนี้ให้ดีขึ้นในอนาคตนะครับคงจะได้เห็นผลิตภัณฑ์แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ค่ะ อืม แต่ว่าคือคิดค้นสำเร็จแล้ว ทีนี้ก็
ครับผมทำอยู่ฮะอยู่ระหว่างการพัฒนานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างปริ้นออกมาเป็นรูปร่างต่างๆนานานะครับซึ่งอีกหน่อยจะวิจิตรพิสดารมากขึ้นอีกครับ
อืม อืม ค่ะ ตอบโจทย์คนรักสุขภาพได้ดีเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ด้านหลังของท่านนี่คืออะไรคะ?
อันนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันเป็นโปรตีนจากจากพืชนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย เราเราพัฒนาให้มันมันมีลักษณะเหมือนเหมือนไข่
ค่ะ
คือดูชิมเราแทบจะแยกไม่ออกเลยว่ามันมันไม่ใช่ไข่จริงๆแล้วมันมาจากพืชมันมามาจากเส้นใยจากพืชนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้มันต้องใช้เทคโนโลยีนะครับต้องใช้วิธีการคือตัวเส้นใยนะครับตัวโมเลกุลของไข่กับพืชเนี่ยมันต่างกันพอสมควร มันก็ต้องมีวิธีการทำยังไงเปลี่ยนไอ้ตัวไอ้ตัวลักษณะเส้นใยให้มันมีลักษณะ คุณสมบัติคล้ายกับไข่มากขึ้นพอเราเปลี่ยนได้เนี่ยทำให้สารตั้งต้นมันคุณสมบัติคล้ายกับไข่มากเนี่ย
อืม
มันก็สามารถที่ทำผลิตภัณฑ์ไข่ได้สารพัดสารพัน
อืม
โดยที่ไม่ต้องเลี้ยงไก่ อ่าก็กลับมาที่ปัญหาเดิมที่ว่าคือการเลี้ยงไก่การเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนี่ยมันใช้ทรัพยากรเยอะนะครับในขณะที่การปลูกพืชใช้ทรัพยากรใช้น้ำใช้อะไรต่อมีอะไรน้อยกว่าครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อืม อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แพ้ แพ้ไข่ด้วยนะคะก็คือมาจากโปรตีนพืช
ใช่ ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ
นะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็นี่คือทั้งหมดของไฮไลท์สำคัญในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ